โอเคครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผม JoExsalader นะครับก็วันนี้นะครับเราอยู่กับเกม rov Serve Beta จีนนะครับก็วันนี้นะครับผมรอ skin นี้มานานมากๆนะครับเป็น skin ของ ลาเวลหรือซันต้าไม่รู้สองตัวนี้ผมได้หมดครับผม เพราะว่า skin ใหม่เนี่ยผมโคตรอยากจะได้เลยนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าอะไรที่มันอัปเดตเข้ามาและเอาออกไปนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยรอ Valor Pass นะครับมันผมบอกไว้ก่อนเลยว่า ตอนนี้มันยังไม่มาแน่นอนครับเพราะว่ามันไม่มีการอัปเดตอะไรเกี่ยวกับ Valor Pass เลยหน้าเว็บของมันนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปดู skin กันดีกว่านะครับแล้วก็ไปดูกล่องดีกว่าเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่ามันเอากล่องออกไปหรือยังนะครับส่วนจดหมายก็ไม่ได้แจกอะไรแล้วนะครับแล้วก็กิจกรรมนะครับตอนนี้เป็นเอรันดอร์นะครับ ก็หล่อดีนะแต่ผมเล่นไม่เป็นว่ะ ก็เอรันดอร์มีกิจกรรมเดียวมีแค่เอรันดอร์นะครับแล้วก็ เพชรนะครับกิจกรรมเพชรมันเอาออกไปแล้วนะครับผมได้แค่2อันไม่ทันจริงๆ ส่วน skin ที่มันแอบเอามาขายเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันมีตัวอะไรมาเพิ่มหรือเปล่านะครับ ใครที่อยากได้เนี่ยก็ดูดีๆนะครับหรือไม่ก็ลงทุนถ่ายรูปไว้เลยก็ได้นะครับหรือแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับ <laughs> เพราะว่า skin แต่ละ skin เนี่ยมันแบบ มันเป็น skin rare มันแอบเอามาขายอ่ะ แต่ตอนเนี้ยมันไม่มีว่ะอุ้ยตกใจคิดว่าเอาแบ็กแมนเอาเข้ามาขาย ไม่มีครับไม่มีอะไรเลยส่วนเราไปดูกล่องกันดีกว่ากล่องตอนนี้กล่องเอาออกไปแล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับมีแต่ลูกแก้วโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยว น่าจะเอาเข้ามาใหม่น่าจะเอาเข้ามาใหม่เร็วๆนี้ส่วน skin ที่เอาเข้ามานะครับเป็น3 skin ด้วยกันนะครับ skin แรกนะครับก็เป็น skin ของ อะไรนักหนาวะ โอเคเนี่ย skin นี้เลยครับผม ก็ไม่ว้าวนะสำหรับผมผมไม่ว้าวแต่ผมอะรอจริงๆคือซันต้านะครับแล้วซันต้าเนี่ยมันเอาเข้าซันต้าหรือลาเวลไม่รู้มันเอาเข้าไปอยู่ใน ลอตเตอรี่แล้วนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้ใครมีลูกแก้วจัดเลย skin rare แน่นอน เดี๋ยวผมหาลาเวลก่อนนะครับลาเวลก่อน เพราะว่า ผมเชียร์ว่าเป็นลาเวลผมโคตรอยากได้เลยและผมชอบด้วยลาเวลผมเล่นมานานแล้วมันโดน nerf ไม่รู้กี่รอบเลยนะครับในเซิร์ฟเบต้าเนี่ยแต่มันก็ยิงแรงเหมือนเดิมมันไม่ยิงแรงหรอกมันยิงไวกว่าเดิมมันยิงแบบไวไวมากครับ โห เนี่ยผมหาลาเวลตัวเดียวเลยตอนเนี้ย ถ้าผมเจอลาเวล ผมจะดู skin เลยผมบอกเลย ขอเป็นลาเวลก็แล้วกันซันต้าได้ซันต้าก็ดีแต่อยากได้เป็นลาเวล เลื่อนนี่เจอแล้วเจอ skin ลาเวลแล้วข้างบน นี่ โอเคเลื่อนดูครับ ลาเวลเอ้าไม่ใช่ลาเวล เอ้า ไม่ใช่อ่ะ น่าจะซันต้านะครับน่าจะซันต้าไม่แน่ใจใช่ซันต้าหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นซันต้าเพราะสองตัวเนี้ยมันเหมือนกันมาก เหมือนกันมากครับเหมือนกันมาก เพราะเข้าไปดูในเว็บมาแม่งเหมือนกันชิบหาย แล้วก็ main ใครที่เป็น main carry นะครับตอนนี้มันเอา skin กระรอกเข้ามาโคตรสวย แต่ตอนนี้ดูก่อนดูไอ้ซันต้าก่อน ซันต้า อ่ะนี่เจอแล้วนี่ครับซันต้าตัวนี้ครับร่างนี้เลยนะครับผม ร่างนี้นะครับ บอกเลยว่า skin rare แน่นอนสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับโคตรจะ rare และบอกเลยว่ามันอยู่ในลอตเตอรี่นะครับอาทิตย์เดียวเท่านั้นใครที่มีลูกแก้วจัดเลยบอกเลยว่าจัดเลย นะครับผม ส่วน skin อีกหนึ่ง skin อยากดูอะไรนะอยากดู โอเคอยากดูอันนี้ อยากดูตอนมันเปิดตัวใช่ไหมโอเคได้จัดไป อ่ะโอเค เป็นไงเท่ปะ เท่ว่ะอีเท่ว่ะดูดิ เช็ดเค ผมไม่ชอบอะไรหรือปะผมชอบทรงผมอย่างเดียวเลยเนี่ยที่แบบ ที่อยากได้คือทรงผมเว้ยปีกอะไม่เท่าไหร่ปีกอะผมว่ามันไม่ค่อยว้าวสำหรับผมนะ แต่ผมอยากได้ทรงผมมาเนี่ยซันต้าแม่งเท่เท่ทุกร่างผมบอกเลย โอเคเดี๋ยวหาอีกตัวหนึ่งครับหาอีก skin หนึ่ง หาอีก skin หนึ่ง หากระรอกกัน กระรอก ถ้าไม่เจอเดี๋ยวเราไปดูใน Valor Pass ครับเพราะว่ามันเอากระรอกเข้าไปใน Valor Pass ด้วยเหมือนกัน เพราะว่ามันแจกจริงครับอัปเดตเข้ามาแม่งแจกเลยเฮียมันไม่แจกหรอกมันอยู่ที่ดวงเราอะถ้าดวงเราได้มันก็คือได้อะ ไม่เจอว่ะถ้าไม่เจออย่างนี้เดี๋ยวผมไปดูใน Valor Pass ดีกว่านะครับไม่งั้นมันจะเสียเวลา นะครับผมเป็น Valor Pass ธรรมดาครับผมนี่ธรรมดา นี่ครับร่างนี้เลยกระรอกร่างนี้เลยโคตรเท่ ร่างส่งพิซซ่าโคตรเท่ อ๋อ เนี่ย มันไม่ว้าวเหมือน skin อื่นนะเว้ยแต่ผมคิดว่ามันเท่ร่างเนี้ยเท่มากๆ โอ้โห สอง skin เนี้ย อะไรก็ได้ซันต้ากับกระรอกผมบอกเลย3ลูกแก้วผมมีอยู่3ลูกผมก็จะเสี่ยง โอ้โห300เพชร ไม่เอาขออีก2ลูก อีก2ลูกเท่านั้น อีก2ลูกเท่านั้น ข่วย เฮ้ย ขออีกนะขออีกที โอ้ โอ้ไปละไอ้เหี้ยเจอกันเถอะเจอกัน part ต่อไปกันแล้วกันแค่นี้แหละ